สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะฮะ กลับมาแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้นะทีเด็ดมากนะครับ ความต้องการนะฮะเกินครึ่งล้านแต่คนขายไม่ถึง 10 คนนะฮะ คลิปนี้ไม่มันพลาดไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ มันสามารถที่จะต่อยอดนะครับ ไปหา keyword อะไรให้คุณได้เยอะเลย แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับขายของนิดนึงนะครับ
ช่วงนี้นะครับเรามีโปรเจกต์นะครับสอน Amazon ฟรีนะครับสอนหาสินค้าหา keyword นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับสอนสร้างรายได้นะครับเอาความรู้ของคุณมาสอนทางออนไลน์นะครับทุกอย่างสามารถทำเงินได้หมดเลยคุณจะมีรายได้เดือนละหลายหมื่นหรือเป็นแสนบาททีเดียวมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับเช่นคนนี้ นี่ใครสนใจเป็นพ่อค้าแม่ค้าข้าวมันไก่ยินดีแบ่งปันสูตรสอนเพียง 2,999 บาทแล้วคุณดู เท่าไหร่ครับ สอนยังไงครับตัวต่อตัวเหลือยังครับ สอนออนไลน์ค่ะ จริงๆจะออนไลน์หรือให้แบบมานั่งเรียนแบบ5คน10คนก็ได้นะสนใจสนใจครับสนใจครับเห็นไหม นี่แล้วก็บางคนก็อยากลองขอไปชิมสูตรก่อนแต่ถ้าเกิดสูตรถูกปากเขายินดีเรียนได้แน่นอนนะครับหรือเช่นนี่นะฮะอีกธุรกิจหนึ่งก็สอนปลูกผักไฮโดรโปนิก 2022 อัปเดตใหม่เลย เมื่อกี้ 2,900 เนี่ยก็ประมาณ 3,000 ยังมีคนสนใจใช่ไหมมีเรียน3คนคุณก็ได้เงินหมื่นแล้วครับเห็นไหมถ้าคุณเก่งข้าวมันไก่หรืออย่างนี้สอนปลูกผัก คอร์ส2วันนะฮะ 3,000 บาทรับ20คนคูณไป2,000 บาทนะไอ้ 3,000 นะฮะ รับ20คนคูณไป หากค่าน้ำชงน้ำชา 40,000 ต้องได้ เห็นไหมครับนี่คือคอร์สอะไรครับ คอร์สสร้างตัวตนแล้วก็ให้คุณมีรายได้จากการสอนเหมือนผมเนี่ยผมก็ขาย eBay Amazon และผมก็มาสอน eBay Amazon สนใจก็ติดต่อได้นะฮะที่ @oatonline นะครับ
หลังจากขายของไปแล้วนะครับ นี่เลยฮะ เครื่องมือดีๆนะครับ Jungle Scout นะฮะ ที่วันนี้ผมมีให้แชร์ให้คุณนะ มูลค่าเป็นแสนๆนะครับ ให้เปิดแชร์สำหรับสมาชิก 5,000 บาท 5 ปีโปรโมชั่นไปดูท้ายคลิปได้นะครับ แนะนำว่ามี keyword คำว่า Fruit Snack 30 วันล่าสุดเนี่ย มีคนค้นหาถึง 83,000 คนนะครับ แล้วก็เราก็ไปดูข้อมูลใน keyword ตรง keyword AdWord Planner นะครับ ในช่วง ต้นปีโควิดนะครับ มีคน search สูงสุดถึง 800,000 แล้วก็ดูจากกราฟนะครับ เป็นกราฟขาขึ้นนะฮะ peak สุดก็ 789,000 ก็เกือบๆที่จะล้านแล้วดูแล้วธุรกิจนี้โตขึ้นมากมหาศาลนะฮะ นี่คือ keyword fruit snack ทำให้ผมเห็นว่าไอ้พวกอาหารไอ้ขนมไทยหรือผลไม้ไทยอะที่เอามาทำอบแห้งอะ เรามีเยอะมาก แล้วผมตกใจอะไรรู้ไหมคุณดูนะ ใน eBay keyword นี้ก็มีคน search เหมือนกันนะครับ Fruit Snack แต่อะไรรู้ไหม <laughs> พอเรามา search ใน eBay ครับ keyword Fruit Snack มีคนขายอยู่ 5 คน โอ้โหคุณแล้วผลไม้ อบแห้งเราเนี่ย fruit snack ทั้งนั้น แล้วก็เราเปิดได้เลยว่าเนี่ยเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นอาหารดีอ่ะเนี่ย ของดีเนี่ย Sun Grain อ่ะไม่เอา Sun Grain เอาอันอื่น เนี่ยผลไม้อบแห้งบ้านเราเนี่ยนะครับส่ง eBay ได้สบายเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเนี่ย เพียบ ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ของมันอยู่ใน Shopee อยู่แล้วด้วยคุณไม่ต้องลงทุนคิดเหมือนเป็นร้านโชห่วยที่แบบขายพวกอย่างเงี้ยเป็นร้านโชห่วยขายพวกผลไม้อบแห้ง บวกค่าส่งไปเลยตามใจเพราะคู่แข่งไม่มีเลยครับ บอกเลยธุรกิจนี้ไม่มีคู่แข่งเลยครับบวกตามความเหมาะสมไปเลยกำไรสัก 20% แล้วก็ค่าส่งคุณจะส่งไปรษณีย์ไทย คุณจะส่งDHL อะไรประมาณนี้ ได้หมดเลย มีทั้งกล้วยมีทั้งสตรอเบอรี่ นะครับเขากินแบบฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาดู entertain ดูกีฬาอะไรพวกนี้เขาจะมีของกินเล่น นะครับแล้ว keyword เนี้ย ขึ้นหน้าหนึ่งแน่นอน Fruit Snack แต่ถ้าเพื่อนๆ ใครนะฮะมี Jungle Scout นะครับอย่าลืมของผมนะ Jungle Scout นะครับเข้าเว็บ Jungle Scout ตัวนี้นะฮะ pricing ที่ผมบอกคุณถ้าคุณไป register เองนะครับเดือนละ 2,000 บาท สมาชิก oatonline ตอนนี้ผมปล่อยโปรให้เลยนะครับปกติทั้ง eBay Amazon เนี่ยค่าเครื่องมือ 13,000 บาทต่อปีด้วยซ้ำวันนี้นะฮะ คุณแชร์ 5,000 บาทได้ 5 ปีไปดูโปรท้ายคลิปโคตรดี แล้วพอทำการ login ใช่ไหม แม้จะเป็น keyword eBay ก็แล้วแต่นะครับคุณไปที่ Keyword Scout นะฮะ Keyword Scout แล้ว search ไปเลยครับ Fruit Snack เนี่ย คุณจะได้ keyword เพิ่มเติมอีกแล้วทำตลาดนี้แบบเนียนๆ เนี่ย Healthy Snack เห็นไหมผมบอกแล้วมันคืออาหารสุขภาพ มีคน search แน่นอนนะครับแล้วเราก็ไปเช็คได้ต่อได้ที่หน้าเช็ค keyword eBay ว่า Healthy Snack เนี่ยมีคน search ไหม ไม่เห็นไหม แค่นี้ครับคุณก็ขายชิวๆแล้วก็จับเสือมือเปล่าแล้วอย่าลืมนะฮะ ช่วงนี้แนวคิดแบบว่าเราอยากขายแบบเปิดร้านโชห่วยแต่ว่าเราไม่ได้เปิดร้านจริงๆไม่ต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับเปิดบนโลกออนไลน์นะครับเพียงแต่ว่าควรจะมีของ 500-600 ชิ้นขึ้นไปขยันหาสินค้าที่ตลาดต้องการตลาด Search นี่คือตลาด Search นะครับแล้วก็ตลาด Search ตัวนี้มี keyword อะไรอื่นเพิ่มเติมช่วยอีกเนี่ยเครื่องมือมีครบ เครื่องมือมีครบเลยจริงๆนะครับเสร็จแล้วคุณก็ลงขายบน eBay ไป หาสินค้าที่มันมีอยู่แล้วก็ได้ใน Shopee อะไรพวกนี้เช็คน้ำหนักอะไรให้มันดีๆโพสต์บน eBay ไปไม่เสียเงินอะไรเลยขายได้ค่อยซื้อส่งบวกกำไรไปสัก100-200วันหนึ่งขายได้5กล่อง6กล่อง10กล่องคุณได้เงินกำไรเป็นพันบาท แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆนะครับ ก็อย่าขายของแค่อย่างเดียวนะ หาอย่างอื่นมาขายด้วยนะครับ ขายหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราได้กำไรวันละพันอยู่เมืองไทยผมว่าชิลๆแล้วฮะ หาค่ากินค่าอยู่อะไรเงี้ย มีเงินเก็บด้วยเดือนละ 30,000 40,000 ขึ้น ขอให้เพื่อนๆ ขยันตั้งใจนะครับ ความสำเร็จนี้นะครับ ไม่ได้มาภายในวันเดียวนะครับ อย่างน้อยนะฮะ ครึ่งปี ถึง 1 ปีเป็นต้นไปนะครับ แล้วแต่ความขยันของเพื่อนๆนะครับ ตั้งใจทำนะฮะ หาของมาลงขายให้ได้นะครับ มันไม่มีอะไรหรอก มันจะมาแบบทำวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะรวยเลย เป็นไปไม่ได้ครับนะ แต่อย่างน้อยธุรกิจนี้จับเสือมือเปล่า ขอให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะฮะ มีขายคอร์สนะครับ ขายเครื่องมือ ใครสนใจก็ตามไปดูได้นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยเป็นกำลังใจกับเรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอเราบน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เจอเราบน YouTube ก็ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับ ขายของท้ายคลิปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay Amazon ของ oatonline นะครับ ตอนนี้เรามีโปรเครื่องมือพิเศษสุดๆเลยนะจำนวนจำกัดนะครับ ยังไม่หมดนะ ก็ช่วงประมาณมีนา 2565 นะครับ ถ้าใครไปเห็นอีกแค่ 2-3 ปีนี้โปรนี้ไม่ใช่แล้วนะ ก็ปกติเครื่องมือ eBay นะครับ 4,000 Amazon 9,000 นะครับ วันนี้พิเศษสุดๆนะครับ ในราคา 5,000 และได้ 5 ปีตกปีละ 1,000 บาท คุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นนะฮะ1นะครับ เครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ที่จะบอกสินค้าขายดีบน Amazon ทุกหมวดหมู่ให้กับคุณนะฮะ พร้อมกับ keyword บอกเลยว่าอันนี้โคตรสุดยอดตัวนี้แหละที่จะทำให้ลูกค้าเจอสินค้าของคุณได้ทั้ง eBay และ Amazon นะครับ บอกหมดเลยว่าสินค้าประเภทนี้จะใช้ keyword อะไรนะครับ พร้อมกับ Keyword Planner นะฮะ ที่จะช่วยบอกเลยว่าธุรกิจนี้เนี่ยเทรนด์เป็นยังไงย้อนหลัง 4 ปีนะครับ คนหาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน รู้หมดนะครับ ยังไม่พอนะครับผมนี่ก็จะมีลิงก์ขายดี eBay ด้วยเหมือน Amazon เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย oatonline ทำเองนะครับ ก็เข้ามานะอย่างนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บนะฮะ กดที่ลิงก์นะครับผมปึ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นสินค้าที่ขายได้นะครับ เป็นสีเขียวนะฮะทำมาให้ทุกหมวดทุกหมู่ เพื่อไปต่อยอดเวลาเพื่อนๆเห็นอะไรปุ๊บก็ลองเอา keyword ของสินค้าตัวนั้นลองไป search ดูว่าตัวนี้ขายดีจริงไม่จริง แล้วก็ไปประกวดไปผนวกกับ Keyword Planner นะครับ ก็จะทำให้คุณหาสินค้าได้ง่ายขึ้น Keyword Planner ของ eBay นี่มันก็จะมี keyword พวกนี้ครับ ไปเช็คได้ด้วยนะว่าธุรกิจนี้ work จริงไม่จริงบน eBay ได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ โปรโมชั่นปกติ 13,000 นะครับ แยกกันด้วยเหลือ 5,000 บาท 5 ปี ติดต่อด่วนนะครับจำนวนจำกัดในมีนาคมเมษายน 2565 เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งเหมือนกันนะครับ ระหว่างมีนาเมษาพฤษภา 2565 นะครับ eBay นะฮะคอร์สเรียนปกติเนี่ยสอนแบบจับมือทำตัวตัวเลยนะครับ นัดเจอกันได้นะฮะ หรือจะเรียนผ่านออนไลน์ก็ได้ตัวต่อตัวนะครับ 6,000 บาทนะฮะ ลดเหลือ 4,990 และปกติ 6,000 ไม่มีเครื่องมือ คุณก็ดูคลิปย้อนหลังไอเครื่องมือ eBay เมื่อกี้นะครับ ในโปรนี้นะ 4,990 สำหรับ eBay สอนแบบจับมือทำตัวตัวนะครับ แถมเครื่องมือ 1 ปี ติดต่อด่วนนะฮะโปรนี้